สวัสดีค่ะ วันนี้เรม่อนเรมี่ ก็จะพามาพบกับบอนสีที่มีชื่อว่าตะละแม่กุสุมานะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นใบสีชมพู เล็กๆ แหลมๆ ยาวๆ อย่างนี้นะคะ ขอบใบจะมีสีเขียว สีเขียวรอบขอบใบ ส่วนก้านเขานะคะ ก็จะออกสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ ตรงนี้เรียกว่าสะพานนะคะ ตรงเป็นขีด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 ยาวๆ ตรงข้างหน้าเรียกว่าสะพาน ต้นนี้ ตะละแม่กุสุมานี้มีสะพานเดียวนะคะ บอนบางชนิดก็จะมีสองสะพานได้นะคะ สะพานเราดูตรงนี้ ตรงขีดขีดด้านหน้านี้ อันนี้เขามีแค่หนึ่งสะพานนะคะ เป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ก็มีความสวยๆ หวานๆ ของเขานะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เป็นบอนเก่าที่ คนสมัยโบราณก็น่าจะมีสะสมกันไว้ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครชอบก็หาสะสมกันได้ ไม้เก่าอีกตัวหนึ่งที่สีออกหวานๆ นะคะ